สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์น่ารักระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องวงการวอลเลย์บอลไทยนะครับ ซึ่งเมื่อวานยูฟ่าดลพรก็ได้มีโอกาสเข้าไปชมพี่ๆในสนามด้วยครับ ซึ่งงานนี้เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักนะครับ เจเจนุศราต้อมคำมีการเดินไปหายูฟ่าแล้วก็มีการโยนปลากระป๋องไปให้ยูฟ่านะครับ ซึ่งเจเจเป็นพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องนี้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ น่ารักมากๆเลยครับ พี่น้องวงการวอลเลย์บอลไทย อย่างยูฟ่าตอนนี้เธอก็กำลังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้อาการดูเหมือนจะดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เราก็ขอส่งกำลังใจให้เธอหนักๆนะครับ เธอก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ ด้วยฟอร์มของการเล่นแล้วไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับยูฟ่าเราก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ขอให้หายเจ็บแบบ100%ไวๆสู้ๆนะครับ